แห่ขอโชคพ่อปู่ศรีสุทโธไม่ผิดหวังได้เลขเด็ดเซียมซีกลับไปลุ้น สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ สาวเมืองกาญนะคะ มาแก้บนพ่อปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าศรีปทุมมาที่วัดสว่างอารมณ์นะคะ สมหวังขายที่ได้นะคะ แล้วก็มาแก้บนนะคะ แล้วก็เขย่าเซียมซีได้โชคกลับไปอีกนะคะ ได้ตัวเลขกลับไปลุ้นอีกนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปที่วัดสว่างอารมณ์นะคะ อยู่ที่แคแถวตำบลขุนแก้ว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมนะคะ นางวชิสารัตน์นะคะ ชมขุนทศนะคะ อายุ สี่สิบแปด ปีนะคะ นำไข่ไก่นะคะ จำนวน สามพัน ฟองนะคะ เพื่อมาแก้บนพ่อปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าศรีปทุมมานะคะ พญานาคราชนะคะ ที่ประดิษฐานอยู่ภายในศาลาพระราหูแปดทิศของวัดสว่างอารมณ์นะคะ นางวชิสารัตน์นะคะ เปิดเผยว่าได้เดินทางมาจากทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ พร้อมครอบครัวนะคะ เพื่อมาแก้บนหลังจากประสบความสำเร็จขายที่ดินที่ทองผาภูมิได้นะคะ ซึ่งช่วงก่อนหน้านี้ เมื่อช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ได้เดินทางมาขอพรกับสามีนะคะ พร้อมกับบนบาน ศาลกล่าวกับพ่อปู่ศรีสุทโธนะคะ ขอให้ขายที่ดินในอำเภอทองผาภูมิได้นะคะ เพื่อหวังจะปลดหนี้ให้กับครอบครัวนะคะ หลังจากบนไว้ไม่กี่วันสามีก็ได้เสียชีวิตลงจากอุบัติเหตุนะคะ และเป็นช่วงจังหวะที่มีคนมาติดต่อขอซื้อที่ดิน ที่บอกขายไว้จนได้กำไรและสามารถปลดหนี้ได้อย่างหมดหนี้หมดสินเลยนะคะ นางวชิสารัตน์ยังเล่าอีกว่าในช่วงโควิดนะยังไม่ได้มานะคะ จนกระทั่งโควิดเบาลงจึงรีบเดินทางมาแก้บนตามที่สัญญาไว้นะคะ พร้อมอยากขอเป็นส่วนหนึ่งในการถวายไข่เพราะตั้งใจถวายอาจารย์แป๊ะ เพราะทราบว่าเมื่อสาธุชนนำของมาแก้บน ท่านก็จะนำไปแจกจ่ายให้กับโรงพยาบาลโรงเรียน โดยไข่ทั้งหมดหลังจากถวายแก้บนแล้ว ได้ปรึกษากับอาจารย์แป๊ะจะนำไปแจกจ่ายให้กับโรงพยาบาลและโรงเรียนเพื่อสร้างกุศลให้กับสามีที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ ขณะที่นางสาวมณีแก้วงามขำอายุ สี่สิบ ปีนะคะ ชาวจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ได้มาขอโชคขอลาภกราบไหว้ขอพรเช่นกันนะคะ ได้เผยว่าวันนี้ได้มาขอพรกับพ่อปู่ศรีสุทโธเพื่อเสริมมงคลให้กับชีวิตและขอโชคลาภหน้าที่การงาน หลังเสร็จสิ้นได้มีการเสี่ยงโชคนะคะ โดยการเขย่าเซียมซีนะคะ ไม้หล่นลงมาสามไม้นะคะ ปรากฏว่าเป็นเลขนี้เลยนะคะ เลขเจ็ด เลขสองห้า แล้วก็สองเจ็ดนะคะ ซึ่งเธอบอกว่าจะนำเลขเหล่านี้ไปเสี่ยงโชคต่อไปนะคะ ในครั้งนี้นะคะ นางสาวมณีนะคะก็ไม่ลืมที่จะไปลูบลูกแก้วสารพัดนึกสีแดงนะคะที่ตั้งอยู่บริเวณพญานาคราชนะคะซึ่งเธอบอกว่าเธอมองเห็นเลขสองสี่เลยนะคะลอยอยู่ภายในลูกแก้วด้วยนะคะ แล้วก็จะนำเลขทั้งหมดไปหาซื้อลอตเตอรี่นะคะเพื่อโชคดีเหมือนคนอื่นที่ได้โชคได้ลาภมาแล้วนะคะเพราะจุดนี้นะคะรางวัลที่หนึ่งออกจากตรงนี้ไปแล้วนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะหลังจากพิธีรับมอบไข่เสร็จสิ้นแล้วนะคะ พระอาจารย์แปะก็ได้เชิญนายณัฐพัฒน์นะคะเอมอ่อนนะคะนอพนครชัยศรีและนายสัญญาเอี่ยมพินพันธ์นะคะ กำนันตำบลขุนแก้วและคณะผู้บริหารนะคะเพื่อมอบให้โรงพยาบาลวัดไร่ขิง อำเภอสามพราน พุทธมณฑลและก็หลวงพ่อทวีศักดิ์โรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์นะคะรวมทั้งโรงเรียนโสตศึกษานครชัยศรีนะคะ มารับมอบไข่ไก่สดนะคะเพื่อนำไปเลี้ยงผู้ป่วยและก็นักเรียนรวมทั้ง ผู้พิการผู้สูงอายุที่อยู่ในพื้นที่นครชัยศรีรายละ สองพันห้าร้อย ฟองนะคะนี่เลยนะคะ